สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีการติดตั้งสำหรับรถรุ่นเวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการติดตั้งเรื่องของกล่อง ชิปดันหัวฉีดนะครับ ตัวนี้นะครับต้องขอบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้ทำมาหมดแล้วทำลูกทำลิ้นทำวาล์วทำแคม ท่อผ่ารวมถึง หัวฉีด หก เจ นะครับ แล้วก็รวมถึงการ remap เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับ ติดตั้งกล่องเจ้า มโนชิป หนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ถอดออกแล้วมาเสริมด้วยกล่องชิปดันหัวฉีด เดี๋ยวเรามาชมการติดตั้งกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กตรงรุ่น ดึงปลั๊กหัวฉีดออกมานะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือปลั๊กหัวฉีด ปลั๊กหัวฉีดจะอยู่ด้านใน ซึ่งตอนนี้เสียบรอไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเสียบคาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ อ่า คราวนี้เราก็เสียบตาม ปกติได้เลยนะครับ ปลั๊กตัวผู้กับปลั๊กตัวเมีย นะครับ ตอนนี้ก็เสียบยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ่ายทำคนเดียวนะฮะ ถ่ายทำคนเดียวตอนนี้ก็เสียบปึ๊บ แค่นี้แหละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า อ่า นี่ครับ เจ้าอะไรฮะ เจ้ากล่องชิปดันหัวฉีดตัวนี้นะครับ สามารถใช้ควบคู่หนึ่งนะครับ รถเดิม รถ modify รถสายดันรางหัวฉีดมาของช่างรัฐนะครับ สามารถติดตั้งได้ รถทำแคม ทำลิ้นทำวาล์วทำแคม หรือรถที่ผ่านการ modify มาแล้ว สามารถติดตั้งได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ๊ะ ใส่รุ่นนู้น ใส่รุ่นนี้ ใส่อะไรได้ไหมนะครับ สำหรับเจ้าเวฟหนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้ก็ติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ติดตั้งได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการรีวิวเรื่องของเวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยสิบตัวเก่า แล้วก็ตัวใหม่ปัจจุบันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับเจ้า เวฟหนึ่งร้อยสิบ คันนี้นะครับ โอเคครับ